สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็กลับมาพบกับสวนเกษตรจิปาถะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำน้ำปลานะคะ พอดีมาเจอคุณป้าหรือคุณยายอะค่ะ แกกำลังจะทำน้ำปลาก็เลย มาขอดูมาขอศึกษาดูนะคะ แกใช้การทำน้ำปลาก็ใช้ปลาร้าใช่ไหมคะยาย
อืม
ใช้ปลาร้า ปลาร้าที่เราใส่แกงใส่ส้มตำเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราเอามาต้มทำไงต่อคะต้มเสร็จต้มแบบไหนยาย
มาต้มมาต้มใส่กระทะ
อ๋อต้มให้มันเดือดแล้วก็เปื่อยนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ
ให้มันเดือด
ให้มันเปื่อย แล้วเราก็ค่อยๆช้อนฟองออกใช่ไหมคะยาย
อืม
เอาแต่น้ำมัน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณนะคะเพราะคนสมัยก่อนตอนเด็กๆก็จะเคยเห็นแม่ทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแม่ทำน้ำปลาแต่ไม่ได้ดูว่าขั้นตอนเขาทำแบบไหนบ้างเห็นแต่เห็นแต่ตอนที่ว่ามันสำเร็จมาแล้วนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำปลาร้าของเราจะสุกนะคะให้เนื้อมันที่มันมีเนื้อปลาค่ะให้มันเปื่อย
แล้วก็เอาน้ำปลาแข็งให้
อ่าเปื่อยแล้วเราก็รอให้มันเย็นใช่ไหมคะยาย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะคุณยายที่แกทำน้ำปลา แกบอกว่าแกเคยทำตั้งแต่สมัยแกยังเป็นสาวๆนะคะชื่อคุณยายมุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู
ไม่รู้ แต่เราไปสิเราเราทำเลยนะเพราะ
ที่ว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราต้มเสร็จแล้ว รอให้มันเย็น แกก็จะทำใส่ผ้าขาวบางนะคะแขวนไว้ให้มันหยดติ๋งๆแบบนี้นะคะ จนกว่าไอ้น้ำปลาร้าข้างในนี้ค่ะมันจะแห้งไปหมดก็ใช้เวลาประมาณวันเป็นวันเลยนะคะ กว่าที่มันจะแห้งหยดลงมาหมดให้มันหยดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆต้องใช้ผ้ากองแบบว่าที่แบบว่าไม่มีรูเลยนะคะ ถ้าเป็นผ้าขาวบาง เอ่อเศษพวกเศษปลาก้างปลาเกล็ดปลาอะไรพวกนี้ค่ะข้าวคั่วมันจะ มันจะออกมากับ มันจะออกมากับน้ำปลานะคะ จะทำให้น้ำปลาไม่ ไม่ใสไม่สวยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ อืม สีก็จะออกเป็นสี น้ำปลาเลยนะคะ เนี่ย สีน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลเหลืองนะคะ เดี๋ยวดูดมกลิ่นนะคะ กลิ่นก็จะออกคล้ายๆปลาร้านะคะ ปลาร้าน้ำปลา เดี๋ยวลองขอชิม ขอชิมสักหน่อยเนาะ อืม โอ้รสชาติก็เหมือนน้ำปลานะคะเพื่อนๆ อืม โอ้วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็ใช้ ผ้ากรอง ผ้าที่ว่าตาแบบว่าไม่มีตา ตาถี่ๆมากๆเลยค่ะ ในการกรอง ก็จะได้ออกมาเป็น ลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ย ถ้าผ้าบางเกินไปคิดว่า พวกเศษปลามันจะลอดออกมาด้วยนะคะ นี่นะคะ วิธีการทำ เออ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองไปถามยายอีก อย่างหนึ่งนะคะ ยายแล้วกระทะหนึ่งนี่ได้ เยอะไหม ได้กี่ขวดฮะ
สามสี่ขวดนี่
โอ้
ป่าอะไรจะได้ได้เนี่ย
กระทะนี้แกบอกว่าได้ประมาณ สามสี่ ขวดนะคะ ถ้ามันแห้งแบบที่ในถุงที่แกแขวนไว้นะคะ อืม ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เออก็ต้องรอ รอให้มันแห้งนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ เอากลับมาดูนี่อีกนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ คนโบราณคนสมัยก่อนเขาก็จะทำไว้กินเองนะคะ ของยายนี่ยายบอกว่าปลาร้าแกเหลือเยอะนะคะ แกก็เลยเอามาทำน้ำปลา เอาไว้ทำน้ำปลากินเองนะคะ ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ว่าแกบรรจุใส่ขวดไว้แล้วนะคะ จะเป็นแบบไหน โอ้ นี่นะคะ ที่แกบรรจุขวดไว้แล้วนะคะ
สีแดงหมดต่ำเลย
นี่ได้สามขวดนะคะ สามขวด นี่ได้ประมาณ นี่ประมาณเอ่อกระทะหนึ่งนะคะ กระทะหนึ่งที่แกต้ม
เวลาต้องหมดต้องมาตกข้าวสมนะ
ได้ประมาณสามขวด สามขวดสี่ขวดนะคะ แกบอก
มกเลย ต้มเอาแต่น้ำผัดน้ำเอาแต่ปลาต้มกับน้ำมันนะ
อืม ดูนะคะเพื่อนๆดูสีมัน มันก็จะสีเข้มกว่าน้ำปลาที่เราที่เขาขายตามท้องตลาดหน่อยนะคะ หรือว่ามันอาจจะตกตะกอน แบบว่า
ก็ให้แดงๆ
นานๆไปตกตะกอนแบบว่า
แดงๆ ก็ให้แดงใส่
ใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แดงใส่
เดี๋ยวมาดูน้ำปลาที่ว่าตามท้องตลาดนะคะ
ก็น้ำก็น้ำใส่
ว่าเป็นยังไง
นั่นบอก
นี่นะคะ น้ำปลาตามท้องตลาด มันก็จะใสกว่ากัน
น้ำปลา
ใสกว่ากันนะคะ ลักษณะนี้นะคะ น้ำปลาที่ว่าเขาขายตามท้องตลาด มันก็เหมือนกันแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่คือการ ใช้ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ในการทำ ปลาร้า เอ่ย การทำ การเอาปลาร้ามาทำน้ำปลาไว้ไว้กินเองนะคะ
ปลาร้าใช้แล้วยังยัง
อืม
น้ำปลาร้าใช้แล้ว
ถ้าใครมีปลาร้าเหลือเยอะก็สามารถลองมาทำได้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เพียงแต่ต้มปลาร้าให้มันสุก สุกเปื่อยเสร็จก็เอามากรอง กรองแล้วก็พอมันเย็นก็บรรจุขวดนะคะ พอมันเย็นแล้วก็เอามากรองกรองแล้วก็มาบรรจุขวดนะคะ อืม แล้วก็ไม่ยุ่งยากเราก็สามารถมีน้ำปลาไว้ใช้ไว้ทานเองในครัวเรือน แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ยี่สิบบาท
สวัสดีค่ะ